Can I be your superhero? Superhero.
ก่อนทีมชาติไทยจะมีคิวลงทำศึกเอเชียนคัพกับทีมชาติอินเดียในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแฟนบอลญี่ปุ่นจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ไปเริ่มที่ท่านแรกนะครับ ทัวร์นาเมนต์นี้ฉันอยากจะให้ประเทศไทยทำให้ดีที่สุด ชนาธิปจงชนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชนะมีคิวลงทำศึกในวันที่ หก นี้ใช่ไหม ผมคิดว่าน่าจะมีความสามารถเอาชนะในเกมนี้ไปได้ แต่ว่าสองทีมในกลุ่มเดียวกันไม่ค่อยแน่ใจ ส่วนท่านต่อมานะครับ ไม่สามารถที่จะดูเกมการแข่งขันเอเชียนคัพได้ทุกคู่ใช่ไหม ผมอยากจะเห็นฟอร์มการเล่นของชนาธิปแล้วก็แนบบูธ กองกลางตัวเก่งทีมชาติออสเตรเลียของอุราวะเรส คอมเมนต์ถัดมานะครับ อันที่จริงลีกของประเทศไทยก็ดูเหมือนว่าจะมีการพัฒนาเป็นที่น่าสนใจ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ ในเอเชียนคัพก็จะรอดูทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติญี่ปุ่นด้วย ส่วนอาโอโมริยามาดะก็คว้าชัยชนะด้วยเช่นกันในฟุตบอลเยาวชน ก็มีแฟนบอลญี่ปุ่นที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ ทีมชาติไทยในปีนี้มีผู้เล่นอย่างชนาธิป ส่วนอาโอโมริยามาดะก็โชว์ฟอร์มได้ดีในฟุตบอลเยาวชน ดังนั้นดูเหมือนว่าแฟนบอลของซัปโปโรจะมีความสุข สนุกสนานกันมากในช่วงนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ อย่างไรก็ดีเอเชียนคัพคราวนี้มีนักเตะตัวหลักส่วนหนึ่งนั้น มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมกับญี่ปุ่น จากการที่ย้ายมาเล่นที่เจลีก มีหลายเชื้อชาติด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทาง ยู เอ อี แล้วก็ประเทศไทยที่มีนักเตะอย่างชนาธิปของซัปโปโร ธีรศิลป์อดีตของฮิโรชิม่า และธีราทรอดีตนักเตะของวฺิสเซล โกเบ คอมเมนต์ถัดมานะครับ สำหรับทีมชาติญี่ปุ่นนั้นไม่ต้องพูดถึงยังไงก็ต้องเชียร์อยู่แล้ว แต่ผมก็อยากจะให้เราช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะ ตัวแทนจากซัปโปโรอย่างชนาธิป คอมเมนต์ที่แปดนะครับ เกมไทยกับอินเดียไม่มีการถ่ายทอดสดใช่ไหม ผมคิดว่าชาวญี่ปุ่นจำนวนมากที่ต้องการชมฟอร์มของทีมชาติไทยที่มีนักเตะเจลีกอยู่ในทีม ดูเหมือนว่าอยากจะเห็นฟอร์มการเล่นมากกว่าออสเตรเลียด้วยซ้ำ คอมเมนต์ที่เก้านะครับ ผมอยากจะให้มีการถ่ายทอดสดเอเชียนคัพคู่ระหว่างเกาหลีเหนือกับกาตาร์แล้วก็คู่ของทีมชาติไทยด้วย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบนะครับ วันนี้มีเกมของทีมชาติไทยในเอเชียนคัพ ชนาธิปจะสามารถโชว์ฟอร์มได้เจ๋งแค่ไหน แต่มันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดาย เพราะฉันไม่สามารถที่จะดูในญี่ปุ่นได้ ไม่ทราบว่าจะมีการถ่ายทอดสดทางโซเชียลมีเดียหรือไม่ ส่วนแฟนญี่ปุ่นท่านนี้นะครับบอกว่า ผมเป็นแฟนบอลของมาซึโมโตะ ผมอยากจะเห็นฟอร์มการเล่นของธิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่มีข่าวกับทีม คอมเมนต์ถัดมานะครับ เอเชียนคัพคราวนี้ ผมจะรอดูตัวแทนของทีมชาติไทยคนอื่นๆ ว่าฟอร์มจะเป็นยังไง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ใครพอจะมีวิธีหรือว่าช่องทางในการรับชมเกมของทีมชาติไทยในเอเชียนคัพบ้าง ส่วนแฟนญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับบอกว่า ผมอยากจะชมฟอร์มอันสุดยอดของชนา ทำไมเกมของประเทศไทยถึงไม่มีการออกอากาศถ่ายทอดสด ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สิบห้า นะครับ ดูเหมือนว่าผู้เล่นทั้ง สาม คนของทีมชาติไทยที่มีข่าวลือก่อนหน้านี้ หากว่านักเตะของทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มได้ดี ผมคิดว่ามันก็น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นะ คอมเมนต์แฟนญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับ ผมอยากจะให้พวกคุณนั้นผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปให้ได้ ด้วยความสามารถของนักเตะไทย ผมเชื่อว่าพวกคุณทำได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ในขณะที่กำลังเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจทีมชาติญี่ปุ่น ในการแข่งขันเอเชียนคัพ และในส่วนหนึ่งนั้นก็ยังคงเป็นห่วงทีมชาติไทยอยู่เหมือนกัน คอมเมนต์ที่ สิบแปด นะครับ การแข่งขันเอเชียนคัพไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครสนใจทีมชาติไทย แต่ เอ็น เอช เค ก็ไม่ได้ออกอากาศถ่ายทอดสดให้ชมกัน ส่วนคอมเมนต์ท่านสุดท้ายนะครับ ผมรอคอยที่จะได้เห็นพัฒนาการของทีมชาติไทย ที่มีนักเตะอย่างชนาธิปแล้วก็ธีรศิลป์ที่ย้ายมาค้าแข้งที่เจลีกเมื่อปีที่แล้ว และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลญี่ปุ่นบางส่วนนะครับ ก่อนที่ทีมชาติไทยจะมีคิวลงทำศึกเอเชียนคัพ กับทีมชาติอินเดียในวันนี้นะครับ
Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero.